ถึงพี่วายุจังใบหน้าสับสน โอย
เป็นไรไหม
มึงอย่าเพิ่งถามกู มึงมาช่วยกูก่อน
เอ๊ะอ๋อ
ขอบคุณใบหน้าที่กรอกตาไปมา
เอ๊ะเอาแล้วเองจะเข้ากลุ่มเราปะ
เข้ากระได
เคถ้างั้นเดี๋ยวเราเพิ่มเธอนะ
เค
อยู่ดิ
เป็นโกโก้คัน
เราขอเพิ่มเพื่อนมานะ
ทุกคนตอบได้
ดีจ้า
ไผ่นวลก็มาละงั้นเรามาเปิดหน้ากันเถอะ
ทุกคนเคร
เราขอเริ่มก่อนเด้ออนี่หน้าเรา
สวยมากครับ
น่ารักกก
เริดเริด
Very cute.
นี่หน้าเรา
วุยยอ
สวยครับ
Very cute.
อยู่ประเทศไหนคะเพ่
นี่หน้าเรา
น่ารักมาก
น่ารัก
สวย
นี่หน้าผม
หล่อมากก
สเปคเลย
อะไร
I love you.
ผมเขินหน้าใบหน้ากำลังจาม
เดี๋ยวมาต่อเด้อ